สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money 245 นะครับกับรายการ Forex Free for You เช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับหลายๆท่านคงจะชอบนะครับคลิปนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับที่หลายๆคนอยากจะได้นะครับผม มันคือเครื่องมืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมหลังจากคัดลอก Copy ไฟล์มาเรียบร้อยนะครับก็มาทำการติดตั้งนะครับ คลิก Open Data นะครับผมไปที่ MQL4 นะครับ ไปที่ Indicator นะครับกดขวานะครับกดวางกาทิ้งได้เลยนะครับมาที่หน้า Navigator คลิกขวานะครับกด Refresh มาเรียบร้อย กดลากวาง ผมกดโอเคไปก่อนนะครับ มาแล้วครับผมสังเกตไหมครับว่ามันมีอะไรมานะครับ นี่ครับมันมีอะไรมา มันมีเส้นเทรนมานะครับผมเส้นเทรนนะ เดี๋ยวผมจะย่อลงให้ดูนะครับH4 นะครับผม H1 นะครับเนี่ยมันมีเส้นนะครับตีให้นะครับผม ทั้งโซน breakout อะไรพวกนี้นะครับเขาตีให้นะครับผม <laughs> อยู่ดีก็นึกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะครับว่าใน indicator เนี่ยมันปรับอะไรได้บ้างนะครับ มาดูที่ input custom input custom input all bar bar 240 all bar คือ แท่งเทียนนะครับแท่งเทียนคือมันจะนับย้อนแท่งเทียนกลับไปเนี่ยทั้งหมด240แท่งแล้วเริ่มตีเส้นเทรนนะครับ ตีเส้นเทรน ผมลองเอาเป็น500สิ กดโอเคนะครับ เนี่ยครับ500แท่งมันก็จะนับย้อนไปนะครับ ตั้งแต่ปัจจุบันนะมันจะย้อนตั้งแต่ปัจจุบันนะครับย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ตีเส้นนะครับแนวโน้มให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมดู day เนี่ยครับเนี่ย ครับมันก็จะตีให้นะครับตามเส้นเลยนะครับผม30 H1 โอเค ปรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูอีกปรับอะไรได้บ้าง edit bar for อันนี้คืออะไรผมลองใส่ไปสัก10สิ อ๋อแนว นะครับ -10ได้ไหมค่านี้ใส่ได้ไหม ได้10ผมใส่0เหมือนเดิมแหละนะครับ กดโอเค ตรงนี้ stop ขอดูสัก50 <laughs> ที่ยินเสียงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับไอ เสียงไอ้อ้วนนะครับหมาที่บ้าน <laughs> นอนกลนนะครับผม อ๋อโอเค ขอเป็นค่าเดิมนะครับค่าเดิมทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามาปรับตรงนี้เอานะครับ ผมจะเอาสัก300ก็พอนะครับ300แท่งย้อนหลังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะดูอะไรนะครับผมเราจะดูยังไงดูอะไรยังไง <laughs> นะครับคลิปนี้จะยาวไหมเนี่ย <laughs> นะครับ มันคือเส้นเทรนนะครับผม สังเกตว่านะครับพอมันตีเส้นให้เนี่ยนะครับมันก็ไต่ระดับขึ้นไปใช่ไหมครับ ชนแนวรับเทรนนะครับผมแนวรับเทรนเด้งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูนะครับ อันนี้ time frame day ก่อนนะครับ ชนเด้งนะครับ ชนเด้งนะครับตอนนี้นะครับมันยังไม่ชนนะครับเนี่ย มันยังไม่ชนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับผม สังเกตได้เลยนะครับเรามาดู time frame day ก่อนนะ time frame ใหญ่นะครับเพื่อจะวิเคราะห์กันนะครับอันนี้ผมจะแนะนำสำหรับใช้อันนี้อย่างเดียวนะไอ้เส้นเทรนเนี่ยอย่างเดียวเลยนะครับ เราดูแล้วนะครับว่ามันยังไม่ชนนะครับโอกาสที่มันจะลงมาอีกเนี่ยก็มีนะครับโอกาสที่มันจะลงมาอีกก็มีหรือว่ามันจะขึ้นไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปดู time frame อีก time frame หนึ่งนะครับก็คือ time frame H4 นะครับ เราไล่มา ทีละ time frame นะครับ time frame H1 เราดูแล้วนะครับว่าโอกาสที่มันจะลงเนี่ยมีนะครับเราก็มาดู H4 นะครับH4 นะครับก็ เห็นได้เลยนะครับว่าจุดเริ่มเข้าเทรนตั้งแต่ช่วงนี้นะครับจุดเริ่มเข้ามานะครับเข้ามาในโซน ชนเด้งกลับนะครับตอนนี้ยังไม่ชนนะราคามันอยู่ตรงนี้นะครับโอกาสที่มันจะลงมานะครับเหมือน H1 ก็มีนะครับผมขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็น แท่งแดงกลับหัวแล้วนะครับเนี่ยครับเป็นแท่งแดงกลับหัวแล้ว ทีนี้เรามาดูH1 นะครับ ขอขยายนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับเทรนเล็กนะครับแต่เทรนใหญ่เนี่ยเขาตีย้อนกลับมาก็คือเนี่ย300 บาร์ย้อนหลังนะ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ตามเส้นเขาเลยเนาะนะครับ จุดเข้านะครับเข้ามาอยู่ในโซนก็คือ ตั้งแต่ช่วงนี้นะครับกลับเข้ามาอยู่ในโซนนะครับ ชนเด้งนะครับมีการย่อลงมาแล้วกลับขึ้นไปทดสอบใหม่นะครับเด้งกลับชนด้านล่างนะครับ แล้วเด้งกลับนะครับผม ทีนี้นะครับ หลังจากดูคร่าวๆนะครับ Time Frame Day Time Frame H4 โอกาสที่มันจะ ลงมีสูงนะครับ ทีนี้เรามาดู H1 นะครับ เราก็มาดูแท่งเทียนนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ มันจะลงมันจะขึ้นนะครับ ผมจะให้ดู 3 แท่งย้อนหลังนะครับ 3 แท่ง แท่งที่1นะครับ แรงซื้อเข้ามาชัดเจนนะครับผม แท่งที่1นะครับ แท่งที่2นะครับ แท่งลังเลนะครับ แท่งที่3แรงซื้อชนะนะครับ แต่แท่งที่4เนี่ยเหมือนเขาพยายามนะครับ จะปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับจุดเข้านะครับ จุดเข้าที่ ปลอดภัยที่สุดนะครับ ปลอดภัยที่สุดก็คือนะครับ จุดนี้ครับ โซนนี้เลยนะครับ ผมตีเป็นโซนให้นะครับ เนี่ย โซน1นะครับ โซน1ตามด้วยโซนที่2นะครับผม เนี่ยสองโซนนี้เลยนะครับ เนี่ยวิธีการดูนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ Time Frame Day Time Frame H4 นะครับเขาจะลงก่อนเราดูเมื่อกี้นะครับ เขาจะปรับตัวลงก่อนนะครับ แต่ H1 เนี่ยมันมาแตะเส้นละมันเด้งกลับนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แสดงว่าเขาอาจจะปรับตัวลงมาก่อนนะครับ แนวโน้มสูงนะครับ ที่เขาจะเด้งกลับขึ้นไปในโซน เส้นแนวรับเทรนตรงนี้นะครับผมเนี่ย นี่แหละครับ วิธีการดูนะครับ ก็รอให้มันย่อลงมาโซนนี้ครับ แล้วเราก็เข้า buy นะครับ ย่อมาโซนนี้นะครับ แล้วก็เข้า buy นะครับผมถามว่า buy ได้เลยไหมนะครับ มันก็ buy ได้เลยครับ เพราะว่า 3 แท่งย้อนหลังเนี่ย มันก็ยืนยันได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะขึ้นนะครับ แต่นะครับเขาอาจจะต้องปรับตัวลงมาก่อนตาม time frame ใหญ่นะครับ เขาอาจจะปรับตัวลงมาก่อนตาม time frame ใหญ่นะครับ แล้วค่อย ปรับตัวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ตัวนี้ผมจะแนะนำให้เอาไปใช้กับตัว Auto Fibo ครับ กับเส้น Breakout กับ Break In นะครับ Breakout Break In Auto กับเส้น Fibo นะครับ เอามาใช้กับตัวนี้นะครับ ผมว่า work เลยแหละนะครับ ช่วยดูโซนราคาแนวรับโซนราคาแนวต้านได้ดีมากนะครับ ถ้า 3 ตัวนี้ไปอยู่ด้วยกันนะ ผมว่า work เลยนะครับ ก็ลองไปหาใน Telegram ได้นะครับ ผมลงคลิปกับไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แนะนำวิธีใช้การนะครับ เหมือนคลิปนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมเอาเครื่องมือมาแนะนำเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ